อ้าวทำไมเดินอย่างนั้นอ่ะพี่น็อต
อ้าวพี่จะได้ไม่ลำบากไงเวลาคุยกับผม
โอ้เอาเถอะ ผมเกรงใจพี่ แต่ว่าไปยืนห่างๆกันก็ดีเหมือนกันนะ
ครับผมตะกี้เราตามหาที่ไหนอยู่นะ
โอ้ พี่เขาชื่ออะไรนะ
อานนท์
ภาวนาหรือเปล่า
ชื่ออานนท์
ภาวนาอานนท์
ภาวนนท์อาณา
ภาวนาพุทโธ
ภาวโนพุทธาแต่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะเป็นภาวนา
ภาวนายน
เฮ้
ภาวนายนที่นี่แหละไม่ผิดละเอาละตรงนี้แหละเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่านี่แหละที่นี่แหละพี่
ย นี่เหรอ เราจะมานี่แล้ว พี่น็อตเดี๋ยวอย่าใกล้ผมแต่ไม่ได้กลัวโควิดนะ
ครับ ทำไมฮะ กลัวอะไรครับ
กูมองแล้วเมื่อยคอ
<laughs> โอเคงั้นเราห่างๆกันแบบนี้
เออ
อย่างนี้โอเคใช่ไหม
โอเคอย่างนี้
โอเคพี่นำก่อนเลยพี่
สบายตาดี
ไปเลยครับผม เรามาดีพี่ไม่ต้องแอบ
โอเค <coughs> ครับผม
ไปเลยครับผม
เพราะบ้านอยู่ท่ามกลางไร่อ้อย ต้องทนกับเขม่าวควันไฟที่ปลิวลอยมาทุกปี นอกจากหายใจไม่ออกยังเกือบถูกไฟคลอกมาหลายหน เมื่อหมดความอดทน ขอเป็นคนแก้ปัญหา คิดค้นนวัตกรรมเครื่องจักรขึ้นมา หวังไว้ว่าปีหน้าจะไม่ต้องเผากันต่อไป ช่างเล็กอานนท์ภาวนา แห่งภาวนายนด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
พี่นนท์ครับ
พี่อานนท์ครับ
ครับผม
เชิญครับเชิญครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับ
พี่อานนท์
ครับพี่ครับพี่
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
ขออนุญาตแป๊บนะฮะพี่นนท์เชิญครับ
ครับ
เชิญครับเชิญพี่กำลังต้อนรับลูกค้าอยู่เลย
ครับ ต้อนรับลูกค้าอยู่ครับ
เขาจะมาซื้อหุ่นยนต์เอ๊ะจริงๆที่มันคือหุ่นยนต์หรือมันเป็นรถกันแน่พี่
ครับ เป็นรถตัดอ้อยแบบลำ
ตัดอ้อยแบบอย่างไหนนะฮะ
ตัดอ้อยแบบลำครับผม
ตัดแบบลำ
ครับ
นี่ตัดแบบปกติเนี่ยพวกรับจ้างตัดอ้อยเขาก็ไม่เอาแล้วนะไม่รับนะ
ไม่รับใช่ไหม
นี่ให้เขาตัดไปด้วยลำไปด้วยอย่างนี้เหรอครับ
ครับไม่ใช่
นี่เนี่ยไม่ใช่อ้อยเขาเรียกเป็นลำ
หยอกหยอกหยอก
ไม่ใช่ลำไปด้วยตัดไปด้วย
สร้างความคุ้นเคยนะครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวแล้ว จุดเริ่มต้นของการคิดรถตัดอ้อยแบบลำนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงพี่
จุดเริ่มต้นคือผมเมื่อก่อนเนี้ยผลิตรถคีบอ้อย
รถคีบอ้อย
ดั้งเดิม
ครับ
ปรากฏว่าไปสู้กับเจ้าใหญ่ๆไม่ได้ทุนเรามันน้อย
ครับ
เราก็เลยคิดเลิก
จะไม่ทำแล้วเลิกธุรกิจที่ตัวเองละ
ไม่ทำแล้ว เมื่อก่อนเนี้ยแถวเนี้ยมันจะมีแต่ไร่อ้อยทั้งหมดครับ
อ่าฮะ
ไร่อ้อยทั้งหมดเลยครับ
ครับ
เวลาถึงหน้าตัดอ้อยทีนึงนะเขาจะจุดไฟ
อืม อืม
ไฟแปลงเนี้ย มันโหมมา เกือบไหม้บ้านผม
โอ้โห
คือบ้านพี่อยู่ตรงนี้เลย
นี่คือบ้านหลังนี้เลย
บ้านแบบเนี้ยครับ
อ่า
ผมต้องหอบลูกเมียวิ่งหนีออกข้างนอกครับ
โอ้
ครับ
คือทิ้งอ่ะ
ย
หรือมันเป็นธรรมชาติของคนปลูกอ้อยทำไมเขาต้องเผาอ้อยครับ
ครับ ทำไมถึงต้องเผาอ่ะถ้าไม่เผาแรงงานเขาไม่ตัด แล้วก็ตัดไม่หมด
อืม อืม
โรงงานปิดก่อน
อืม
ถูกครับแต่เผานี่มันง่าย
ครับ มันง่ายครับ
อืม
ง่ายกับเจ้าของสวนนะ
ใช่
ถูกมันเร็ว
แต่คนอื่นได้รับผลกระทบคือคนที่เป็นโรคผิวหนังเป็นโรคภูมิแพ้อย่าง
อืม
ครับ
ลูกสาวผมก็โดนเต็มๆเลย
ครับ
ครับผม
ร้านชาบูที่เคยเปิดที่อำเภอศรีเทพเขามีไร่อ้อยกัน
ครับ
ตกเย็นมาเนี่ยหิมะดำลอยมาลูกค้าหายหมดเลย
เกิดจากการเผาอ้อยนี่แหละ
ใช่ถูกต้องจากการเผา
เกิดจากการเผาอ้อยนี่แหละ
มันกระทบกันหมดเลย
อ้อยครับ
ใช่
ครับ
แต่เป็นเรื่องที่เขาทำกันมาอย่างยาวนาน
ยาวนาน20 ปี
แต่พี่อานนท์เนี่ยก็คือคนที่ประสบปัญหาอย่างเหล่านี้มาตลอดระยะเวลานั้นเลย
ครับ
แต่ปัญหานั้นไม่ทำให้เรายอมแพ้เราลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาโดยวิธีการ
ไม่ยอมแพ้ครับ แก โดยวิธีการคิดค้น
ครับ
เอาใบอ้อยออกจากต้นอ้อยก่อน
ครับ
อืม
จะคิดวิธีไหนก็ได้
อืม
ให้ใบอ้อยมันออกจากลำอ้อยให้ได้ไร่อ้อยตรงเนี้ยผมก็จะเดินลงไปเลยผมเอาเก้าอี้เนี่ยไปตวงผมก็ลงไปนั่ง
อืม ครับ
แล้วผมก็ไปดูมันว่าอ้อยต้นหนึ่งเนี่ยมันมีกี่ใบแล้วมันทำไงถึงจะออกง่าย
อืม
อืม
ทำอยู่อย่างเงี้ยหลายเดือน
เฉพาะเดินดู
ไปนั่งดูอ้อยเนี่ย
นั่งดูอ้อยเนี่ยครับ
อืม
พอเรารู้ว่ามันออกยังไงเราก็มาคิดค้น
อืม
ว่าจะทำเอายังไงให้มันหมุนได้
เริ่มจากศึกษาธรรมชาติของต้นอ้อยก่อน
ศึกษา ต้นอ้อยก่อน
ว่าต้นอ้อยเป็นอย่างนี้จะมีวิธีการเอาใบออกยังไงทีนี้เริ่มมาคิดค้นละ
ครับ ครับ เริ่มมาคิดค้นแล้วทั่วไปที่เขาใช้เครื่องตัดหญ้ากันเขาจะใช้เอ็น
อืมอืม
ครับ
มันจะเปลืองใช่ไหมครับ
อืม เพราะอ้อยมันแข็งกับหญ้านะ
อ้อยมันแข็งหญ้าผมก็แหวกแนวมาเลยความคิดผมแหวกแนวมาเลยว่าจะไม่เหมือนใครและยื่นจดสิทธิบัตร
อืม อืม
ไปจ้างเขาม้วนสปริงให้เป็นเหล็กสปริง
ครับ อืม
แล้วมาปั่นใบอ้อย
อืม
อืม
มันก็ได้ผลครับ
อืม
แต่ ลำอ้อยมันหักเพราะเหล็กมันไปตี
อื
อ๋อไม่
ม อันนี้ก็ไม่สำเร็จละ
ไม่สำเร็จแล้ว
สำเร็จละ
อันนี้คือแรกๆเลย
ครับ
แรกๆเลย
ที่เราคิดได้ว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้น
แรกๆครั้งแรกเลย
อืม
จะเป็นอย่างนั้น
อืม
เริ่มลองผิดลองถูกก่อน
ลอง ผิดลองถูก
อ่าอ่าอ่าพอมันไม่ได้ผลเนี่ยพี่รู้สึกท้อแท้ไหม
ท้อแท้ครับ
พี่รู้สึกท้อแท้ไหมครับ
ไม่ท้อครับ
อืม
มันมีลวดสลิงใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
แต่ลวดสลิงเนี่ยมันจะไม่มีพลาสติกหุ้ม
อืม
ผมก็นึกขึ้นได้ว่าเอาสลิงมา
อืม
แล้วเอามาใส่สลิงทั่วไปท้องตลาด
ครับ
ก็ไปซื้อมาเลย ใส่ปรากฏว่าไปปั่นปั๊บ ยอด
เยี่ยมเลยเหรอ
ได้ผล
เยี่ยมเลยครับ
ต้นอ้อยไม่เสียหาย
ต้นอ้อยไม่เสียหาย
ใบอ้อยหลุดไป
หลุดไป
อันนี้
ใช้เวลาคิดค้นอยู่นานไหมพี่กว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีแบบนี้
อืม
ผลลัพธ์ที่ดีสำหรับเครื่องสางใช้เวลามา3 ปี
3 ปีโอ้โห
3 ปีเดินเข้าเดินออกเดินไปเดินมาแล้วไอเนี่ยมันแวบเข้ามายังไงพี่ไอตัวลวดสลิงสะข้างอะไรเนี่ย
ครับ
สลิง
คือลวดสลิงเนี่ยคือเราเห็นในท้องตลาดอยู่
สลิงเนี่ยฮะ
อืม
เรานึกไอเดียขึ้นมาได้
ครับ
ว่าเอ๊ะมันน่าจะใช้ได้ไหม
อืม แล้วมันเกี่ยวเราข้องยังไงตอนนี้ผมยังมองภาพไม่ออกเลยหรือว่าผมโง่ก็ไม่รู้นะน่าจะอันหลังนะพี่น็อตเนาะ
เราไม่ได้อยู่ในชาวไร่อ้อยเราไม่เคยใกล้
เดี๋ยวผมพาไปดู
เออ
ชิดกับมันเราไม่รู้
เดี๋ยวผมพาไปดู
เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการทำงานของมันเลย
นี่เลยอยากดูแล้วว่ามัน
ใช่ใช่
ว่าทำงานยังไง
ทำงานยังไง
ครับ ครับ
ไปครับผม
ครับ ครับ
ถือเลยครับพี่
ครับ
ตามสบายถือว่าเป็นบ้านตัวเองนะเดินเดินไปครับมาครับ
ได้ <laughs>
แล้วไอ้สองคันเนี่ยมันหวานกรอบยังไงครับพี่
ครับ
ทำงานไม่หวังขอบหวังตอบอะไร
ทำงานยังไงนี่แหละอ๋อ
ทำงานยังไงทำงานยังไงพี่
คือไอ้ตัวเนี้ยจะเป็น เครื่องตัดอ้อยแบบลำติดตั้งกับรถไถทุกยี่ห้อ
ครับ
ที่ชาวไร่มี
แสดงว่าชาวไร่เนี่ยต้องมีรถไถก่อน
ต้องมีรถไถก่อน
แล้วพี่ค่อยเอาเครื่องตัวเนี้ยไป
มาติดตั้ง
ไปติดอีกทีนึง
ครับ
เพิ่มศักยภาพให้มันไล่คันเล็กไอ้คันเล็กอ่ะ
ไอ้คันเล็กคือสางใบออกจากต้นอ้อย
อืม
ก็เหมือนกันชาวไร่ก็เอารถไปมาติดตั้งเราสร้างอุปกรณ์ให้
อ่า อืม
วิ่งเข้าไปในร่องอ้อย
ครับ
ใบมันก็จะหลุดหมดครับ
หลังจากที่พี่คิดค้นเครื่องพวกนี้มาได้แล้วมันแก้ปัญหาการเผาไร่อ้อยได้ไหมพี่
ได้ 100% เลยครับ
100% คือไม่มีการเผาเลยเหรอ
100% เลยเหรอ
ไม่มีการเผาครับ
อ้าวแล้วเขาเอาใบไปทำอะไรกันอ่ะ
ใบก็คือเอาไปโรงงานครับ ไปเป็นเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้า
เอาไปทำอะไร อ๋อ ได้เงินอีก
ได้เงินอีกครับ
โอ
โอ้พี่ได้กำไรนี่
้
ครับ
ไม่ใช่100% 199เลยนะครับ
199
เพราะว่ามันมากกว่านั้นเนอะ
ใช่
ครับ
แทนที่ใบจะเผาไปกลายเป็นมลภาวะ
ใช่
อือฮะ
สามารถเอาใบไปเป็นประโยชน์ได้อีก
ไปเป็นประโยชน์ผลิตไฟฟ้าให้เราใช้ทุกวันนี้ครับ
โอ
เพราะว่าโรง้งานน้ำตาลเขาผลิตไฟฟ้าขาย
ครับ
ก็เอาชุดนี้ไปเป็นเชื้อเพลิง
ไอจุดเด่นของรถของพี่เนี่ย
ครับ
มันแตกต่างจากเจ้าอื่นในตลาดยังไงบ้าง
แตกต่างจากเจ้าอื่นยังไงบ้างถ้าเทียบกับรถราคา10 กว่าล้าน
ครับ
ของเรามันแค่ล้านเดียวโดยประมาณล้าน
เฮ้ย
ราคาแตกต่างแล้วห่างกันเป็น 10 เท่าตัว
ครับ 10 เท่าตัว
เพราะถ้าเป็นรถแบบนี้มีแต่ต่างประเทศต้องนำเข้ามาเท่านั้นแต่ณวันนี้คนไทยคือพี่อานนท์เนี่ย
ใช่ ผลิตเองได้แล้ว
ผลิตเองได้แล้ว
ครับ
จดสิทธิบัตรได้แล้ว
จดแล้วครับผมเรียบร้อยครับ
ไม่มีใครสามารถก๊อปปี้ได้
ได้ครับถูกต้อง
โอ้โห มันน่าภูมิใจจริงๆช่วงแรกๆในการที่เราเริ่มผลิตคิดค้นขึ้นมาเนี่ยมีหน่วยงานไหนเข้ามาให้ความช่วยเหลือไหมครับพี่
มีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมครับผม ที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือ
ด้านไหนบ้างครับ
ด้านเงินทุน
เงินทุนแน่นอนจะทำธุรกิจอะไรต้องมีเงินทุนก่อน
ครับ ครับผม
แล้วองค์ความรู้ต่างๆนะครับผม
องค์ความรู้ผมก็เอามาจากตัวผมบ้าง แล้วก็หน่วยงาน ภาครัฐบ้างเอามาผสมผสานกัน
ครับ
ครับ
มาช่วยเหลือกันแน่นอนว่าถ้าเราทำคนเดียวเนี่ยอาจจะใช้เวลาในการทำในนานแต่พอมีหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนมาช่วยเหลือเราเนี่ย
มาช่วยเหลือกัน นาน ครับ
มันก็สั้นลงแล้วก็สำเร็จเร็วขึ้น
สั้นลงสำเร็จเร็วขึ้นแล้วได้มาตรฐานขึ้นครับ
ครับผมอนาคตล่ะเรามีความตั้งใจจะพัฒนาผลิตภัณฑ์เราไปถึงไหนครับ
อยากจะสร้างเป็นโรงงานให้ได้มาตรฐานเลยครับ
โอ้
โอ้นี่เดี๋ยวผมคุยกับนายทุนให้
ครับ
เฮ้ย
บอกนายทุนเลยที่ดูรายการนี้อยู่นะครับพี่
ครับผม
ครับ
น้องครับอยากจะลงทุนทำเพื่อเกษตรกรเขาจะลงทุนให้กับพี่อานนท์ผมว่าคิดไม่ผิดแน่นอน
ก็เปลี่ยนจากขยายร้านชาบูอูดเป็นต่อมาพัฒนาตรงนี้ดีกว่ามาช่วยพี่อานนท์ดีกว่า
นี่ไง มีแน่นอนมีแน่นอนเดี๋ยวผมจะซื้อรถเข้าไปเลยเนี่ย
อ้าวได้เลย
ซื้อรถไปทำเลยเหรอ
จริง
นี่คุณมีไร่อ้อย
มีอยู่5-6 ลำข้างบ้าน
แล้วคุณจะซื้อทำไม
เดี๋ยวมันแตกหน่อผมเป็นคนที่คิดการไกล
อ๋อ
มองอะไรไกลๆผมไม่มองแค่อ้อยไอ้แง่
เริ่มต้นจากเล็กๆวันหนึ่งมันขยายใหญ่ได้
ครับ มันจะใหญ่ขึ้นได้
ไหนๆจะซื้อรถตัดอ้อยแล้วลองไปขี่ดูไหม
ลองไป
ลองไป
ได้
ขับไหมครับ
ฝึกดูไหม
ด้วยเหรอครับ
ได้ครับขับง่ายมากครับผ
ลองไปฝึกดูไหม
โอ้โห
ม ขับง่ายมากครับ
ผมจะถนัดควายมากกว่าไหม <laughs> ถ้าพี่ให้ลองถ้าพี่กล้าน้องก็กล้า
ได้ครับ
ไปเลยครับ
ได้เลยครับ
พอใช้รถตัวนี้แล้วเนี่ยเราลดการเผาอ้อย 100% เป็นตัดอ้อยสด 100% ครับ
เชื่อในฝีมือของนวัตกรรมคนไทยนะคะ แล้วก็มันจะมีความแตกต่างตรงที่ว่าหนึ่งรถที่จากมาจากนอกอะนะคะ มันต้องตัดท่อนนะคะ แล้วทำให้พื้นที่ดินเราแน่น แต่ตัวนี้ช่วยให้เกษตรกรอย่างเราเข้าถึงและซื้อได้ โดยที่ลดต้นทุนแล้วก็ประหยัดแรงงาน แล้วก็เป็นการตัดแบบลำที่ดีมากค่ะ